สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกับจักรยานคันเก่านะครับ แต่ไม่ใช่คันเดิมนะครับ ในวันเบื่อๆนะครับ แต่ว่าคนละบรรยากาศกับ บ้านหลังเดิมนะครับ วันนี้ก็ เป็นจักรยานอีกหนึ่งคันนะครับ ที่จะมาถ่ายให้ดูกันนะครับ อยากถ่ายให้ดูกันเพราะว่า คันนี้เป็นจักรยาน เขาเรียกว่าอะไร touring หรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่ใช่ touring หรอกเป็น สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เป็นจักรยานคล้ายๆไฮดรอลิกนะครับเป็นคันที่ผมรู้สึกว่าขับขี่แล้วสบายมากเลย เป็นคันที่ผมชอบมากเลย แต่จริงๆเนี่ย มันติดปัญหาที่ล้อหลังนะครับ ว่าซี่ลวกมันหักแล้วมันหาอะไรเปลี่ยนไม่ได้ เพราะรถคันนี้เนี่ย เป็นเกียร์ดุมนะครับ เป็นเกียร์ดุมแล้วก็ เป็นล้อของญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นมันหาอะไรยาก ผมใช้โหดไปนิดนึงนะครับ ตอนที่ซื้อมาเนี่ย ก็เอาคนมาซ้อน หนักๆนะครับ แต่จริงๆเป็นรถที่ ผมคิดว่าซื้อมาแล้วคุ้มค่าคันหนึ่งเลยนะครับ เปรียบเทียบกับคันที่บ้านที่เราเห็นนะอันนั้นน่ะก็จะเป็นเสือหมอบจ๋าเลยนั่นก็ญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นเกียร์ เขาเรียกอะไรเกียร์จาน ผมเรียกไม่ถูกไอเกียร์นั้นนะฮะก็ไปค้นหากันเองแล้วกัน นะครับ ก็เป็นอีกคันหนึ่งแต่นั้นตัวถังมันใหญ่กว่ามันไม่ slope แบบคันนี้เห็นไหมครับมันจะตรงไปเลยมันเวลาขึ้นลงเนี่ยมันลำบาก อันนี้ตัวถังดูสวยกว่าแล้วมีโช้คเวลาลงหลุมลงบ่อเนี่ยมันกระแทกน้อยกว่านะครับ หน้ายางมันใหญ่กว่านะครับ จริงๆเนี่ย ที่ตั้งใจไว้ว่าจะเอาคันนี้กลับไปแต่มันหาอะไรไม่ได้ก็เลยไปซื้อ ไอ้คันนั้นมาแทนไอ้คันนั้นก็เป็นเฟรมอลูมิเนียมเหมือนกันแล้วจังหวะที่ได้ซื้อเนี่ยมันถูก แค่ 2,500 เองคันนี้ผมซื้อมา 3,500 นะครับ ซื้อมานานแล้วล่ะ4 ปีฝ่าแล้วและเป็นคันที่ชอบมากยังไงก็จะ ต้องหาทางซ่อมให้ได้นะครับ <coughs> มาดูโดยรวมนะครับ ก็ <coughs> เบาะนี้ก็แข็งแรงดีอยู่นะครับ โดยรวมนะครับในตรงนี้ครับเป็นจุดที่เป็นโช้คเวลารถมันลงแรงๆกระแทกแรงๆเนี่ยมันก็จะซับแรงกระแทกได้เนี่ยผมชอบนี้แล้วก็ตรงเนี้ยเห็นไหมครับจากตรงเนี้ย เห็นนะครับกล้องก็มัน slope ลงมาเห็นไหมครับแต่ไอ้คันนั้นที่บ้านเนี่ยมันตรงไปเลยเพราะนั้นเนี่ยไอ้ตัวช่องแคบเนี่ย ช่องว่างเนี่ยมันจะแคบกว่าไอ้นั้นมันจะฟ้างเหมาะการใส่กระเป๋านะครับ แต่เฟรมเป็นอลูมิเนียมสี <coughs> อะไรอะสีบลอนด์นั่นด้านเลยแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้รักษามันก็เสียดาย นะครับมีตัวปั่นไฟมีไดนาโมปั่นไฟเรียบร้อยนะครับตรงนี้ไฟยังใช้ได้นะครับ ไอ้คันที่บ้านผมไม่มีแต่ไอ้คันแม่บ้านที่บ้านที่ผมซื้อให้พี่ชายคันหนึ่งเนี่ยมันมีไฟแบบนี้เลยนะครับแต่ว่า ผมไม่สามารถหา บริเวณสายจ้ำตรงนี้ได้นะครับไอ้ตัวที่เสียบสายจ้ำตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นที่เสียบนะครับถอดได้ มันก็เลยติด บอสปั่นไฟตรงนี้แทนนะครับ เนี่ย เป็นหนึ่งคันสวยๆเลยนะครับที่ ผมคิดว่าผมชอบมากเรื่องแฮนด์จับจริงๆแฮนด์ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนั้นกว่าตัวที่บ้าน นะครับจับสบายกว่านั่งขับขี่สบายกว่า ไม่ต้องก้มหลังนะครับ แล้วก็ เกียร์ เป็นเกียร์ดุมนะครับมีประมาณ3เกียร์นะครับปัญหามันก็คือนี่ฮะเห็นไหมครับซี่ลวดหลายซี่เลยที่ หักไปแล้วนะครับ ขี่น่าจะไม่ได้ มีหลายซี่ครับที่มันชำรุด และล้อก็คดด้วย ล้อหลังนี่น่าจะเป็นเหล็กนะครับแต่ส่วนล้อหน้านั่นน่าจะเป็นมีเนียม ครับโอ้ได้ยินเสียงเครื่องบินไหมครับดังหน่อยรถคันนี้มีไมค์นะครับมีไมค์แถมมาด้วยแต่ต้องใส่ฐาน นะครับ กระดิ่งนี้ซื้อเองอันนี้แถมมารถเจ๊งแล้วติดไว้อย่างนั้นแหละครับ <coughs> มีตะกร้าหน้าให้นะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งคันสวยๆ ผมคิดว่าสวยนะมันแล้วแต่คนชอบนะครับ สวยๆเลยเบอร์27นะไซส์27นะครับก็มีเกียร์ โอเคครับ สำหรับวันที่ โควิดระบาดแล้ววันที่มัน ร้อนนะครับ <laughs> ร้อนมากเลยเบื่อๆก็เลยมาถ่ายให้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ อยู่ที่รังสิตนะครับไม่ได้อยู่ที่บ้านที่สมุทรปราการที่เคยถ่าย นะครับก็ เนี่ยครับเป็นบ้านของผมเอง อันนี้ก็เป็น อะไรห้องน้ำนะครับห้องน้ำ อย่าไปดูมากครับมันไม่น่าดูฮะ ครับอันนี้ก็เป็นโต๊ะญี่ปุ่นอีกเช่นเดียวกันซื้อจากร้านญี่ปุ่น พามาดูครัวนิดหนึ่งครับก็จะมีชุด โต๊ะนั่งกินข้าวกินกาแฟนะครับสองโต๊ะมันเล็กมันตั้งอะไรมากไม่ได้นะครับ แล้วก็มีซิงค์ ซิงค์ลึกลึกลึกมากลึกมากผมนะครับเครื่องกรองน้ำราคาถูกซื้อมา900แต่ไส้กรองเปลี่ยนทีก็900เหมือนกันนะครับ <coughs> เวฟที่เสียแล้ว หม้อหุงข้าวกาน้ำร้อนนะครับชั้นวางถ้วยชาม แล้วก็ตู้แขวนนะครับอันนี้ก็เป็นสำรอง ถ้วยชามของสีไทยทั้งนั้นเลย นะครับมีถ้วยมีอะไรนะครับ <coughs> มัน เนี่ยครับมีชาม นะครับแล้วก็ แค่ชามอีกแล้วครับแล้วก็นี่ก็เป็นถ้วยแก้วจริงๆแล้วยังมีอีกเยอะนะครับยังมีเยอะอยู่ในลังเต็มเลยผมเป็น เวลาผมไปสีไทยเนี่ยเวลาที่ลดราคาเนี่ยผมจะเหมาซื้อเยอะแยะไปหมดเลยครับอันนี้ก็เป็น ช่องเก็บของใต้ซิงค์แหละถ้าจากเคาน์เตอร์นะเพื่อ สบู่แฟบนะครับแล้วก็สไลด์นะครับสไลด์ นะครับ ถ่ายอะไรอีกดี เตาแก๊สนะครับ แล้วก็เป็นเพือก ถาดอันนี้ก็สีไทยนะครับถาดวางเครื่องครัวซีอิ๊วน้ำปลาไทย ต่างๆนะฮะที่เครื่องครัวควรจะต้องมีนะครับก็มีเยอะแยะและนี่คือลานซักล้างและอันนี้ ที่เป็นกระจกเนี่ยคือเคยเป็นห้องนอนของพ่อมาก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดู นี่ตู้เย็น และก็มีโต๊ะวางเครื่องอบนะครับ แล้วก็ กล่องอาหารแหละนะครับเนี่ยกล่องอาหารก็มี ขนม มีมาม่านะฮะ ถุงต่างๆอันนี้ก็ตุนไว้เพราะว่าผมไม่ค่อยได้กลับมาก็กินของพวกนี้แหละ เครื่องบินมาอีกแล้วนะฮะอ๋อตอนนี้ผมอยู่ที่รังสิตคลองหนึ่งนะครับ แถวถนนรังสิตนครนายก นะครับก็เครื่องบินบินผ่านบ่อยหน่อยนึงมันเป็นเส้นทางลงของเครื่องบินที่จะลงไปดอนเมืองนะครับ ช่วงที่ไม่มีโควิดเนี่ยก็ทุก3 นาทีนะครับไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนแรกๆมาอยู่มันไม่ชินพออยู่สักพักหนึ่งก็ ไม่รู้สึกอะไรละ <laughs> นะครับไม่โดนคูแล้วตอนนี้ก็เริ่มกลับมาโดนคูเพราะเราไม่ได้อยู่ตรงนี้มานานนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องนอนครับของพ่อมาก่อนตอนนี้ก็เอามาทำเป็นห้องนั่งเล่นนะครับห้องเล็กๆมีเตียงนอนนะครับ มีแอร์นะครับ มีแอร์แล้วก็มีโต๊ะที่ผมชอบ <coughs> นำมานั่งเล่นเป็นโต๊ะอีเกม ที่บ้านนู้นก็มีนะครับสีส้มตัวหนึ่ง นั่งสบายครับโต๊ะแบบนี้ นะครับและนี่ก็คือ เวียนหัวนิดนึงนะครับวันนี้ผมไม่ได้ใส่ไม้กันสั่น เตียงปิกนิกนะครับเตียงปิกนิกซึ่งที่บ้านผมก็มีโต๊ะปิกนิกบ้านนู้นอะไม่รู้ซื้อมาทำไมซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้นะครับแต่เป็นคนชอบ อะไรที่มีอุปกรณ์แคมปิ้งนะครับวันหนึ่งก็คิดว่านั่นแหละไอ้จักรยานที่เอามา ซื้อมาเนี่ยจะปั่นออกไปแล้วไปทำอาหารทำกาแฟดื่มอยู่กลางทางไปเรื่อยๆไม่ได้เป็นนักปั่นคนอื่นเขานะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิด <coughs> วันหน้านะครับมีอะไรมาอัปเดตผมก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ เพื่อนๆฟังกันอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็แค่จะมาถ่ายจักรยานให้ดูนะครับเดี๋ยวพอกลับไปที่นู่น แต่งจักรยานผมว่ามีแผนที่จะซื้อตะแกรงหลังมาใส่แล้วก็เอากระเป๋าทูริงใส่นะครับแล้วก็ เรื่องขาตั้งยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะซื้อใส่แล้วก็เรื่องบล็อกปูนอีกถ้าเกิด บล็อกปูนที่ทำปลูกต้นไม้เนี่ย มีอะไรเสร็จเพิ่มเติมก็จะมาถ่ายให้ดูกันนะครับแล้วก็การลงต้นไม้เหมือนกันครับตั้งใจไว้ครับแต่ว่าเดี๋ยวให้มันเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยลงเดี๋ยวตอนนี้พอลงแล้วเดี๋ยวไปทำปูนเพิ่มเนี่ยมัน จะมีปัญหานะครับ ก็วันนี้ ก็เป็นวันเบื่อๆในสถานการณ์โควิดที่ระบาดหนักจริงๆนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับระมัดระวังตัวนะครับแล้วก็ ต่อสู้กันต่อไปนะครับ ไม่ <laughs> รู้จะทำยังไงใน สถานการณ์อย่างนี้ก็ระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับเดี๋ยววันหน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ